สวัสดีครับ วันนี้ Pakudaii พามาอัปเดตปลาทามาซาบะ Tosai จากฟาร์ม Marushin นะครับ ลูก Shigemon บ่อนี้นะครับ เป็นบ่อที่ตอนนี้เราลดราคาเหลือตัวละเพียง 1,499 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าดูในบ่อนี้นะครับ เราจะเห็นมีหลาย ๆ ตัวเนี่ยโครงสร้างค่อนข้างดีนะครับ รวมถึงบางตัวเนี่ยคุณภาพสีแดงดีมาก ๆ นะครับ อย่างเช่นนะครับผม ตัวนี้นะครับ ลายก็จะเด่น หายไปแล้ว ลายก็จะมีแดงกับขาวที่ชัดเจนนะครับ สีค่อนข้างดีนะครับผม รวมถึงตัวนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยคุณภาพสีดีมากๆนะครับ เทียบกับปลาเกรด A ได้เลยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะลองตักขึ้นมาให้ดูกันนะครับผม ครับผม 4 ตัวนี้นะครับ ใครบอกว่าปลาราคาถูกจะไม่ดี ลองมาดู 4 ตัวนี้กันนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าคุณภาพหุ่นและสีเนี่ยไม่เป็นรองใครนะครับผม โดยเฉพาะตัวนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณภาพสีแดงดีมากๆ หนา เข้ม ผิวไม่เหลืองนะครับ ดูกันชัดๆนะครับผม สีหนามากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่มีลายสีขาวสีแดง โดยเฉพาะ top view นะครับ ต้องบอกว่าเกือบๆจะเป็น2ตอน ตรงหัวเป็นลายใหญ่ ส่วนตรงหางมีอีกนิดนึงนะครับ คุณภาพสีก็ไม่ได้เป็นรองนะครับผม ดูกันชัดๆ สีคมนะครับผม สำหรับใครที่มองในเรื่องของหุ่น body ต้องบอกได้เลยอีก2ตัวครับ ไม่แพ้แน่นอน ตัวนี้นะครับ สีก็ถือว่าดีนะครับ ดูความหนาของสี ความคมนะครับ แต่จุดเด่นเขาคือหางยาวและ body นะครับ ที่ต้องบอกได้เลยว่า perfect สำหรับทามาซาบะ จะโตได้ในอนาคตนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ body ก็ต้องบอกได้เลยว่าดีมาก แถมสีแดงจะเด่นกว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ลองดูครับสี ความแน่นความหนาของสีแดงนะครับ ต้องบอกได้เลยว่า ใช้ได้หุ่น ก็ดีมากเช่นกัน นะครับผม ฝากกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครว่าปลาราคาต่ำราคาถูก จะไม่มีคุณภาพ ลองมาดูกันที่ Pakudaii ได้ครับผม สวัสดีครับ